นะคะงวดที่ผ่านมาของลุงเป็นแบบนี้นะคะ 10 งวดหลุดงวดหนึ่งงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะนนทิยาบ่ได้ลงนะคะ1991ตัวกัน1661นะคะ ออก91ตรงๆ ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของลุงทรงนะคะ แนวทางของลุงนี่เพิ่นส่งทางไลน์ให้นนทิยาเบิ่งตลอดนะคะ แต่บางวันนี้อดบ่ได้ที่จะเอามาให้แบ่งปันให้ FC นะคะ สัมภาษณ์ลุงบอกว่าของเพิ่น10 งวดหลุดงวดหนึ่งนะคะงวดที่ผ่านมานี่91ตรงๆนะคะ งวดนี้อดบ่ได้นะคะ ที่จะให้ เอาออกสื่อนะคะ ลุงเพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วเพิ่นเป็นพ่อค้าอยู่แถวชลบุรีเด้อค่ะให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับลุงส่งงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ ลุงส่งหวัดดีค่ะ
ฮัลโหลครับผมครับผม
แนวทางของลุงเขา
ไอ้
91 ตรงๆแล้วค่ะนนทิยาบ่ได้โทรสัมภาษณ์
มัน โอ้ยพระเจ้าได้หลายบัว พระเจ้าได้หลายบัวไม่ได้หลายแสนตลาด
เพิ่นคือซื้อได้ค่ะ
เพราะว่าผมเป็นพ่อค้าอยู่ตลาดขายของเขาเนี่ยซื้อได้อยู่เพราะว่าคนซื้อก่อน มันเริ่มจะซื้อตั้งแต่เปิดรับแรกเลย
ตั้งแต่ต่องวดเลยมันบ่ค่ะลุง
แล้วก็ซุ้มไอ้ ครับ เป็นเลขสูตรครับผม
เลขสูตรลุงเป็นผู้เฮ็ดสูตรแล้วก็ปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้านำกันบ่ค่ะ
หลายบัว ครับผู้เสียจะได้ผู้เสียแต่เรียกเพิ่น ผมบอกให้เน้นเด้อเน้นแต่ว่าสามรอบเมื่อวานเนี่ยบอกว่าให้เน้นวิ่งหนึ่งเด้อวะเอายังใส่เอาเก้าเอาหกไปวะ โอ้เสือแสนสามเมื่อวานน่ะแล้วก็ อยู่ในกลุ่มไลน์เพิ่นกลุ่มแบบในไลน์ผมก็เกือบ10 คนเกือบแล้วแต่อยู่
ค่ะค่ะโอ้แม่ค้า
ที่หลายอยู่ครับ มันจะเป็น
ในตลาดถือเบิดเป็นบ่ค่ะลุง
ลาง ครับเน้น ถือหลาย คนมีทุนหลายก็ได้หลายคนซื้อหน่อยก็ได้หน่อย
นนทิยาก็เห็นอยู่ <laughs> ทางเสียแน่บ่เสียแน่ทางคิดว่ามันเป็นเลขจ่ายเครื่องคิดว่ามันจะบ่ออกมันก็ออกไหมคะ
เพราะว่าผมให้ดูตั้งแต่ที่20กว่าผมก็ให้แล้วเพราะมันเป็นเลขสูตรมันให้ได้เลยเพราะเราเข้าซื้อก่อน
เห็น
บางคนก็ว่าซื้อได้ครั้งเดียว
อยู่ค่ะเห็นอยู่
ครั้งเดียวก็เอาเพียงก็ได้วะ
แม่นค่ะ
มันเป็นเลขตัวเดียว เป็นเลขตัวเดียวแล้วผมมากหลายทั้งเลขสูตรทั้งเลขโอ้ย
เลข
มันบจบกันหลายอย่าง
แนวทางของลุงนี่เขาจะงวดเหรอคะ
ยังไม่คลอดลูก ไอ้สูตรผมมันเข้ามาตลอดครับ มีแต่เน้นล่างอย่างเดียวเข้ามา ย่างนั่นก็คือ10 งวดนี่สิลดงวดนึง
10 งวดจะหลุด
แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยเลขวิ่งนี่นะเนาะมีวิ่งอ่ะช่วยๆได้วิ่งครับผม
10 งวดนี่จะหลุดงวดหนึ่ง
ครับใช่แม่ครับแล้วก็บางเที่ก็ขึ้นบนนั่นเสียครับผม
งวดที่ผ่านมาหน่อยเนาะลุงเนาะว่ามัน <laughs> ซ้ำเลขหางเดียววิตา 11991กับ 16
โอ้ มันก็ได้มันก็มีแค่นี้ครับผมก็เกินสี่คู่สามคู่สองคู่เน้นๆให้รักเพราะว่ามันตรงกันมันประจวบกัน
10งวดจะหลุด
วันนี้ก็พวกนี้คือกันอาจจะขึ้นบน
แต่ว่ากับการบ
แต่ว่าก็ซื้อได้บนอีกบนละ
นไว้แม่นบ่ค่ะลุง
ครับผม แม่นครับแม่นครับ
นนทิยาอยากขออนุญาตเอาให้ FC ได้บ่ค่ะ
โอ้ยลงไหนนะครับผมจะให้ลงจะนั่นอยู่จะให้คนผู้ ติดได้นะผู้เพื่อน ก็ต้องไปล้อหันล้อหนีนะขั้นเลขสูตรมาเนี่ยมันดันรถ
อ่า อ้าวพร้อมแล้วค่ะพร้อม
คนละ 5บาท 10 บาท
<laughs> พร้อมแล้วลุงเพื่อเพิ่นโชคดีน้ำลุง
ครับผม
ก็10งวดหลุดงวดหนึงแม่นบ่ค่ะลุง
ครับบางทีก็สิขึ้นบนตรงนี้แต่ว่าเน้นที่เป็นล่างหลายๆส่วนมากหลาย
อืม เน้นล่าง
เน้นล่างเน้นล่าง
กันบนไว้
ครับแต่เลขวิ่งก็สิว่าใครพลาดใครหลุดเลขวิ่งมันสิมีตลอด
อืม
แล้วก็ตัวที่ผมเน้นให้มันก็สิอยู่หลักสิบ เลขล่าง
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เน้นล่าง
อย่างเดียวแต่ว่ากับกันบนนิดน้อยแม่นบ่ค่ะลุง
ครับเปลี่ยนล่างอย่างเดียวก็ครับครับครับ
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
มันจะออกตรงๆนี่แหละ ครับผมมันก็สิมีเวลาเฮ็ดสูตรก็คือตอนเลิกขายของมาย้ำตอน2-3 ทุ่มแล้วครับเพราะว่าตอนกลางเว้นเนี่ยมันก็เฮ็ดกับข้าวขายเนาะเป็นหัวค่าขายกับข้าวอยู่นี่แหละชลบุรี
ค่ะ ค่ะอยู่ชลบุรี บ่อยงวดนี้กับบ่แม่นตามที่ส่งมาให้นนทิยาในไลน์นี่บ่ค่ะลุง
ครับ แม่นครับผมแม่นครับ
คือนนทิยาต้องการคือตัวเลขนั้นรู้อยู่แต่ว่าต้องการเอาเสียงลุงประกอบให้ลุงเป็นผู้เว้าไหมคะว่ามีตัวใดแน่สิไหมคะ คล้ายๆที่คือหนูสัมภาษณ์อาจารย์อื่นนั่นแหละค่ะอาจจะ ลุงส่งมาให้นนทิยานี่ ล่างเนี่ยมันจะมี12 21มันบ่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็22กับ42 24เด้อนะคะมันจะมี 2 2 1
ครับ มี สอง
12แล้วก็จะมี22
ครับ
กับ24
ครับผม
โตเน้นนี่ ลุงสิเน้น21 12กับ22แต่ว่า24 นี่ 24นี่เป็นโตการแมันบ่ค่ะลุงตามที่ส่งมาในไลน์นี่
แม่ครับแม่ ตัวเบาครับผมเบาๆก็ได้ที่มันเด่นๆก็คือ12
อ๋อ
21กับ22มีสามคู่นี่แหละเด่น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 เลยครับผม
ค่ะ สำหรับบนนี่ ข้างล่างนี่ลุงให้วิ่ง 2กับ1ตามที่ส่งมาในไลน์
ครับ สบายเนี่ยสองสองเห็นมาแห้งก็มูเปอร์เซ็นต์มาสูงครับผมสอง
2นี่เป็นตัวเน้น
ครับ
สำหรับข้างบน ข้างบนนี่ลุงให้วิ่ง มี
เน้น8
0มี8มี9ที่ว่าลุงเน้นเลข
ครับผม
เลข8
ครับ
จับคู่ให้ลุงก็จะให้28 38 5 58 98
ครับ
อยู่ในไลน์นี่ลุงเน้น58กับ98นนทิยาเข้าใจถือบ่
ครับผมถูกต้องครับผม
เดี๋ยวนะคะ
ข้างบนนี่ก็เข้ามุกที่ไหนว่าโอ้ยเข้าศูนย์
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาจะโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่งนำ
จะให้เพราะว่าจะให้ได้เพราะเขามันก็สิรุดหน่อยส่วนมากที่เขาหลายกว่าเขาหลายก็หลุดครับผม
ค่ะแนวทางของลุงทรงงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ส่วนมากลุงจะเน้นล่างล่างนี่
ครับผม ครับ
ให้วิ่ง 2 กับ 1 เน้นเน้นคือ 2 จับคู่ให้ก็จะมี 21 12 กับ 22 เป็นตัวเน้น 24 เป็นตัวกัน
ครับ
สำหรับข้างล่างข้างบนนี่ให้วิ่ง 0 กับ 8 กับ 9 เน้นที่เลข 8 จับคู่ให้
ครับ
28 38 58 98นนทิยาลงถือว่าค่ะลุง
ครับ ถูกต้องครับผมถูกครับผม
ตัวเน้นของบนคือตัวบนคือเน้น58กับ98ขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ FC โชคดีแนวทางของลุงทรงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ รวยๆทุกคนนะครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับลุงทรงนะคะลุงทรงเพิ่นขายกับข้าวอยู่แถวชลบุรีนะคะเพิ่นก็ บ่ค่อยมีเวลาที่ว่าเพิ่นก็อยากจะแบ่งปันนะคะเพิ่นส่งมาให้นนทิยาตลอดนะคะในไลน์บางครั้งนนทิยาโทรไปแล้วเพิ่นบ่ค่อยรับสายรับไลน์นะคะนนทิยาก็บ่อยากเอาตัวเลขมานั่งปราศัยเอาก็เลยต้องโทรเอาเสียงเพิ่นประกอบนะคะว่ามันจริงเพิ่นส่งมาให้ต่อ เลขออกปุ๊บเพิ่นก็จะส่งมาให้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ต้องเอาเสียงเพิ่นประกอบช่วงที่เฮาโทรนี่ข้อมูลมันบ่ได้อยู่นำเพิ่นนะคะข้อมูลมันอยู่ในไลน์นนทิยาแล้วก็ สมุดข้อมูลเพิ่นบ่ได้อยู่ที่ร้านนะคะจำเป็นอย่างยิ่งนนทิยาต้องเป็นคนอธิบายตัวเลขอยู่ในไลน์นะคะสรุปว่าแนวทางของลุงทรงนี่10งวดหลุดงวดหนึ่งนะคะเน้นล่างหลายก็บนนะคะเลขเพิ่นส่วนมากจะเข้าล่างนะคะงวดที่ผ่านมานี่91นะคะตรงๆนะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้ล่างอย่างเดียว1221นะคะกับ22เป็นตัวเน้นตัวกันคือ24นะคะ เลขวิ่งเลขแลนนี่มีเลข2กับเลข1เน้นๆคือเลข2นะคะ สำหรับข้างบน วิ่ง 0 กับ 8 กับ 9 นะคะ เน้นที่เลข 8 จับคู่ให้ 28 38 58 98 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นอยู่ที่ 58 กับ 98 นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของลุงทรงนะคะ โชคโชคหมานหมานค่ะ